그걸 보니까 보니까 니까 니까 따라라라라라리 널 보고 있.
สวัสดีครับน้องๆ พี่ชื่อนายธนากรสอยภูเขียว เป็นนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 3 ของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับ หรือว่าเรียกพี่ Art ก็ได้นะครับ วันนี้นะครับพี่จะมาอธิบายและสาธิตเกี่ยวกับการทำคลอดรกและการตรวจรกนะครับผม ระยะนี้นะครับเป็นระยะที่ 3 ของการคลอดนะครับ งงกันใช่ไหมครับว่าทำไมถึงเป็นระยะที่ 3 ของการคลอด ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาทำความรู้จักเกี่ยวกับระยะคลอดกันก่อนนะครับผม ระยะคลอดนะครับจะแบ่งออกเป็น 4 ระยะนะครับ ระยะแรกนะครับคือระยะการเจ็บครรภ์จริงนะครับ จนถึงปากมดลูกเปิด 10 เซนติเมตรนะครับผม ระยะที่2นะครับคือระยะเบ่งคลอดครับ และระยะที่3นะครับคือระยะทำคลอดรกนะครับผม ขีดเส้นใต้ไว้ดีๆเลยนะครับ ว่าการทำคลอดรกนะครับจะใช้เวลาประมาณ 5-30 นาทีเท่านั้นนะครับ ในท้องแรกและท้องถัดไปนะครับผม ย้ำนะครับว่า 5-30 นาทีเท่านั้น แล้วก็ระยะสุดท้ายคือระยะที่4ครับ คือระยะเฝ้าคลอดนั่นเองครับ ครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาพูดถึงระยะที่ 3 ของการทำคลอดรกนะครับผมก็จะประกอบไปด้วยการประเมินการลอกตัวของรกนะครับ การทำคลอดรกนะครับ แล้วก็การตรวจรกนะครับผม วัตถุประสงค์นะครับก็เพื่อให้การพยาบาลในระยะที่3นะครับเป็นไปอย่างถูกต้องแล้วก็เหมาะสมนะครับผม แล้วก็สามารถทำคลอดรกได้อย่างถูกต้องและถูกวิธีครับผม ครับระยะที่ 3 ของการคลอดนะครับ เราจะเริ่มนับตั้งแต่ที่ทารกนะครับคลอดออกมานะครับ จนเห็นรกแล้วก็เยื่อหุ้มทารกนะครับ ในการคลอดระยะที่ 3 นี้นะครับ เราจะใช้เวลาประมาณ 5-30 นาทีเท่านั้นนะครับ ขีดเส้นใต้หนาๆไว้เลยนะครับ ว่าใช้เวลาในการทำคลอดระยะที่ 3 เพียงแค่ 5-30 นาทีเท่านั้นนะครับน้องๆ แล้วก็ชนิดการลอกตัวของรกนะครับ ก็จะมี 2 วิธีนะครับ คือ Chute Method แล้วก็ Duncan Method นะครับผม Chute Method นะครับ จะพบประมาณ70%นะครับผม การลอกตัวของรกนะครับ จะเกิดขึ้นบริเวณกลางรกนะครับทำให้มี retroplacental hematoma นะครับค้างอยู่หลังรกนะครับ ส่งผลให้รกนะครับลอกตัวดีขึ้นนะครับผม แล้วก็การคลอดด้วยวิธีนี้นะครับ เราจะเห็นรกด้านทารกออกมาก่อนนะครับผม แล้วก็จะไม่มีเลือดออกทางช่องคลอดนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเป็น วิธีลอกรกแบบที่ 2 ก็คือ Duncan Method นะครับผมจะพบ30%นะครับผมการลอกตัวของรกนะครับจะเกิดขึ้นบริเวณริมรกครับและก็จะเห็นเลือดออกทางช่องคลอดนั่นเองนะครับ ครับต่อมานะครับก็จะเป็นอาการแสดงของรกลอกตัวนะครับ คือ 1. การเปลี่ยนแปลงของมดลูกหรือว่า uterine sign นะครับ 2. การเปลี่ยนแปลงของอวัยวะสืบพันธุ์นะครับ หรือว่า vulva sign นะครับ และ3นะครับการเคลื่อนต่ำของสายสะดือหรือว่า cord sign นั่นเองนะครับ ครับต่อมานะครับจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของมดลูกนะครับหรือว่า uterine sign นะครับการสังเกต uterine sign นะครับผมเราจะพบว่านะครับมดลูกนะครับจะกลมแข็งเล็กน้อยนะครับโดยเอียงไปทางด้านขวาส่วนมากนะครับเพราะว่าทางด้านซ้ายเนี่ยจะมีลำไส้อยู่นะครับผมถ้าน้องๆสังเกตดีๆนะครับ บริเวณท้องของคุณแม่เนี่ยจะมีด้วยกัน2ลอนนะครับผมลอนด้านบนนะครับก็จะคือมดลูกนะครับส่วนลอนด้านล่างนะครับก็จะเป็นรกนั่นเองครับ ครับต่อมานะครับจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของอวัยวะสืบพันธุ์นะครับหรือว่า vulvar sign นะครับผมการสังเกต vulvar sign นะครับจะมีเลือดออกทางช่องคลอดนั่นเองนะครับจะพบในการลอกตัวของรกนะครับในแบบที่2นั่นคือ Duncan Method นะครับผมจำไว้ได้ดีนะครับผมการมีการเปลี่ยนแปลงของ vulvar sign หรือว่าการที่มีเลือดออกทางอวัยวะนะครับผม จะเกิดขึ้นในการลอกรกแบบที่2นั่นก็คือ Duncan Method นะครับผมจะมีเลือดออกทางช่องคลอดนะครับประมาณ 30-60 cc นะครับ ครับผมการเคลื่อนต่ำของสายสะดือนะครับหรือว่า cord sign นะครับการสังเกต cord sign นะครับผมเราจะสังเกตการเคลื่อนต่ำของสายสะดือครับโดยจะเคลื่อนจากตำแหน่งเดิมนะครับ 8-10 เซนติเมตรนะครับแล้วก็จะตรวจไม่พบชีพจรตรงบริเวณสายสะดือนะครับผมแล้วก็สายสะดือที่บิดนะครับจะคลายเกลียวออกนะครับหรือที่เราเคยได้ยินกันว่าคอร์ดเหี่ยวเกลียวคลายนั่นเองครับ ครับเมื่อประเมินอาการแสดงว่ารกลอกตัว แล้วนะครับผมผู้คลอดนะครับผมจะต้องเช็คหรือว่าตรวจสอบนะครับว่ารกนะครับลอกตัวอย่างสมบูรณ์หรือไม่นะครับโดยการทำ cord test นั่นเองครับซึ่งเราจะกดบริเวณเหนือกระดูกหัวเหน่านะครับหรือว่า symphysis นะครับผมถ้าสายสะดือนะครับไม่เคลื่อนตามลงมานะครับก็แสดงว่าการรกนะครับคลอดตัวอย่างสมบูรณ์นะครับแล้วก็จะทำการคลอดรกต่อไปได้ครับ ครับต่อมานะครับจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับการสาธิตการทำคลอดแบบ3วิธีนะครับผมไปรับชมวิดีโอกันเลย การคลอดรกแบบวิธีแรกนะครับคือ Modified Credit Maneuver นะครับผู้ทำคลอดนะครับถ้าถนัดขวานะครับให้ไปยืนทางด้านซ้ายของคุณแม่นะครับหลังจากนั้นนะครับใช้มือข้างที่ถนัดนะครับคลึงมดลูกให้แข็งตัวแบบนี้นะครับผมเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะมดลูกปิ้นนะครับแล้วก็ผลักมดลูกนะครับมากลางหน้าท้องนะครับผมโดยใช้อุ้งมือนะครับดันมดลูกมาทาง ปุ่มกระดูก pulmonary of sacrum นะครับโดยทำมือ30องศาแบบนี้นะครับผมแล้วก็ดันมาแบบนี้นะครับผมเพื่อให้รกนะครับผ่านทางช่องคลอดประมาณ 2-3 ของรกนะครับแล้วก็ใช้มือนะครับผม หมุนไปทิศทางเดียวกันนะครับผม เพื่อให้เยื่อหุ้มรกนะครับลอกตัวได้ดีครับแล้วก็ใช้มืออีกข้างนะครับมากดบริเวณเหนือหัวเน่านะครับดันมดลูกขึ้นไปครับเพื่อป้องกันภาวะมดลูกปิ้นนะครับผมครับต่อไปนะครับจะเป็นการคลอดแบบวิธีที่2นะครับคือ Brandt Andrews Maneuver นะครับผมหลังจากที่การตรวจสอบว่ารกนะครับมีการลอกตัวแบบสมบูรณ์แล้วนะครับให้ผู้ทำคลอดนะครับใช้มือนะครับโกยมดลูกส่วนบนนะครับไปทางสายสะดือของคุณแม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนทิศทางนะครับผม แบบนี้นะครับผม โกยมดลูกส่วนบนนะครับ ลงมาทางสายสะดือของคุณแม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนทิศทางมือนะครับผม กดแบบนี้นะครับผม กดตรงเหนือหัวเหน่าหรือว่า symphysis นะครับผมลงข้างล่างนะครับ เพื่อให้แล้วก็ใช้มือด้านซ้ายนะครับผมค่อยๆจับสายสะดือแล้วก็ดึงสายสะดือออกช้าๆนะครับผมแบบนี้ก็จะเป็นวิธีการคลอดแบบที่2นะครับผม ครับต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการคลอดรกแบบวิธีสุดท้ายหรือว่าวิธีที่3นะครับผม control contraction นะครับผมเป็นการคลอดรกโดยดึงสายสะดืออย่างนุ่มนวลนะครับผมโดยใช้มือข้างซ้ายนะครับดึงสายสะดือให้ตึงเล็กน้อยนะครับแล้วก็มืออีกข้างนะครับวางบนกระดูกเหนือหัวเหน่านะครับผม และดึงมดลูกนะครับขึ้นไปเพื่อไม่ให้มดลูกนะครับเคลื่อนต่ำลงมานะครับการดึงสายสะดือนะครับต้องดึงอย่างระมัดระวังนะครับแล้วก็ดึงเบาๆถ้ารกไม่เคลื่อนตามมาขณะดึงนะครับ 3-40 วินาทีนะครับให้หยุดไว้ก่อนนะครับแล้วก็รอครั้งต่อไปนะครับผม ครับน้องๆหลังจากดูวิดีโอเสร็จแล้วเข้าใจกันมากขึ้นไหมครับหลังจากการทำ คลอดรกแล้วก็เยื่อหุ้มรกแล้วนะครับผมผู้ที่ทำคลอดเนี่ยจะต้อง โกยมดลูกขึ้นไปนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะมดลูกปิ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ผู้คลอดนะครับจะต้องประเมิน อาการหดรัดตัวของมดลูกนะครับโดยการใช้มือนะครับคลำบริเวณมดลูกนะครับเพื่อให้มดลูกแข็งตัวนะครับผมแล้วก็ไล่ก้อนเลือดนะครับที่อยู่บริเวณโพรงมดลูกออกให้หมดนะครับผมและก็สอนคุณแม่นะครับให้สามารถคลึงมดลูกได้ด้วยตนเองนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผู้ช่วยที่จะทำคลอดนะครับเขาก็จะวัดความดันให้กับคุณแม่นะครับแล้วก็จะให้ยาที่ การหดรัดตัวของมดลูกหรือว่าที่เรารู้จักกันคือออกซิโทซินนั่นเองครับ ครับต่อมานะครับก็จะเป็นการตรวจรกนะครับผมการตรวจรกนะครับเราก็จะตรวจตั้งแต่ สายสะดือนะครับผมเส้นเลือดสายสะดือตำแหน่งของสายสะดือนะครับผมดูลักษณะของรกนะครับด้านแม่แล้วก็ด้านลูกนะครับผมแล้วก็ ดูเยื่อหุ้มของทารกนะครับว่ามีความผิดปกติต่างๆหรือไม่นะครับผม ตอนนี้น้องๆกำลังคิดอยู่ใช่ไหมครับว่า ทำไมมันเยอะจังหรือว่าทำไมมันดูสับสนจังใช่ไหมครับอยากให้น้องๆเนี่ยอดทนอีกนิดนึงนะครับผมแล้วเราก็จะผ่านเรื่องนี้ไปได้ด้วยกันครับ ครับผมการตรวจรกนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะต้องตรวจบริเวณ ของสะดือนะครับผมแล้วก็ตำแหน่งของสายสะดือนั่นเองครับเราจะตรวจบริเวณ stump หรือว่ารอยตัดนะครับผมถ้าน้องๆคนไหนที่ขึ้นวอร์ดไปแล้วนะครับและเห็นนะครับเราจะเห็น รอยตัดตรงนี้นะครับผมเราจะเห็นเส้นเลือดอยู่3เส้นด้วยกันคือจะมีเส้นแรกก็คือ vein นะครับแล้วก็อีก2เส้นเนี่ยก็จะเป็น artery นะครับผมในลักษณะนี้นะที่เขาจำลองมาน้องๆเห็นไหมก็จะเป็นเส้นสีน้ำเงินก็คือ vein เส้นสีแดง2เส้นตรงนี้ก็จะคือ artery นะครับผม vein นะครับก็จะนำเลือดดีนะครับจากแม่นะครับไปสู่น้องที่อยู่ในท้องนะครับผมแล้วก็ artery นะครับอีก2เส้นนี้เห็นไหมสีแดงก็จะนำเลือดเสียจากทารกไปสู่รกนั่นเองนะครับผม ในบางรายนะครับเราก็จะพบ True knot หรือว่า false knot นั่นเองนะครับผม false knot นะครับจะเป็นปมนะครับที่ไม่เป็นอันตรายต่อแม่หรือว่าทารกนะครับผมเกิดจาก Wharton jelly นะครับทำให้มันเป็นปมนะน้องๆลองไปสังเกตดูนะครับผมถ้ามีนะเวลาขึ้นวอร์ดหรือว่าในอีกกรณีหนึ่งที่ พบ True knot นะครับผมซึ่งเป็นสายสะดือที่ยาวมากนะครับผมหรือว่าการพันกันของสายสะดือที่ทำให้เป็นปมนะครับเกิดจากสายสะดือยาวเกินไปหรือว่า น้องที่อยู่ในท้องนะครับดิ้นจนทำให้สายสะดือเนี่ยพันกันได้นะครับการเกิด false knot นะครับผมก็จะเป็นเหมือนน้องๆเคยเห็นการผูกเชือกไหมครับผมที่เป็นปม ก็จะเป็นแบบนี้เป็นลักษณะนี้ เป็นปมแบบนี้ลักษณะแน่นๆนะครับผม ถ้าเป็นปมแบบนี้นะครับผมถ้าผูกแน่นนะ จะทำให้ออกซิเจนเนี่ยไปเลี้ยงทารกหรือว่าไปเลี้ยงน้องในท้องไม่เพียงพอนะครับทำให้ น้องนะครับเสียชีวิตตั้งแต่อยู่ในท้องคุณแม่ได้นะครับ ครับต่อไปนะครับจะเป็นตำแหน่งของสายสะดือที่เกาะรกนะครับผมโดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะแบ่งออกด้วยกันเป็น4แบบนั่นเองนะครับผมเรามาดูกัน เห็นไหมครับผมแบบแรกนะครับ ถ้าสายสะดือนะครับอยู่บริเวณตรงกลางรกนะครับลักษณะของสายสะดือเนี่ยก็จะมีขนาดยาวๆนะครับผมเขาเรียกว่า central insertion นะครับผม แบบที่2นะครับผมคือสายสะดือเนี่ยเอียงไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับเราจะเรียกว่า lateral insertion นะครับผมและแบบที่3นะครับคือสายสะดือเกาะอยู่บริเวณขอบรกหรือว่าริมรกนะครับหรือเรียกว่า marginal insertion นะครับให้น้องๆลองจินตนาการว่าเป็นลักษณะเหมือนไม้แบตอะแบบนี้ เห็นไหมมันจะเป็นเกาะอยู่ริมรกนะครับผมแล้วก็จะเป็นลักษณะเหมือนไม้แบตนะแล้วก็การเกาะแบบที่4นะครับคือเกาะอยู่บนเยื่อหุ้มของรกนั่นเองนะครับหรือเราเรียกว่า velamentous insertion นะครับผมการเกาะแบบที่4นี้นะครับจะเป็นอันตรายต่อการทำคลอดมากๆเลยนะครับถ้ามีการฉีกขาดของเส้นเลือดนะครับก็จะทำให้ทารกเสียชีวิตได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ ครับต่อไปนะครับก็จะเป็นการตรวจรกทางด้านลูกกันนะครับผมรกทางด้านลูกนะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับให้น้องๆลองจินตนาการดูนะครับผมลักษณะรกทางด้านลูกนะครับเราจะเรียกว่า fetal surface ครับผมปกติแล้วนะครับรกทางด้านลูกนะครับก็จะมีลักษณะเป็นสีเทาเหนียวใสมันนะครับผม ทำสัญลักษณ์หรือว่ากาดอกจันไว้100ดอกเลยนะครับว่า <coughs> รกทางด้านลูกนะครับก็จะมีสีเทาเหนียวมันแล้วก็ใสนะครับผมรกทางด้านนี้นะครับเราจะเรียกว่า amnion นะครับคือรกทางเยื่อหุ้มรกทางด้านทารกนะครับผมปกติแล้วนะครับรกนะครับก็จะมีเส้นเลือดนะครับมาเลี้ยงบริเวณรกนะครับผม ก็จะอยู่ที่ขอบรกประมาณนี้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 1-2 เซนติเมตรนะครับผมแล้วก็ลักษณะของความกว้างของรกนะครับก็จะอยู่ที่ 15-20 เซนติเมตรความหนาก็จะอยู่ที่ประมาณ 2-3 เซนติเมตรนะครับผมแล้วก็น้ำหนักของรกนะครับเมื่อคลอดออกมาแล้วนะครับน้ำหนักจะต้องอยู่ที่ประมาณ500 กรัมครับหรือว่าอยู่ที่1/5หรือว่า1/6ของทารกนั่นเองครับต่อมานะครับเราก็จะมาดูเส้นเลือดนะครับปกตินะครับเส้นเลือดนะครับจะสิ้นสุดบริเวณรกนะครับอยู่ที่ประมาณ 1-2 เซนติเมตรเท่านั้นนะครับฟังดีๆนะครับผมถ้าเส้นเลือดนะครับมาสิ้นสุดบริเวณขอบรกพอดีอาจจะทำให้เกิดรกน้อยเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะต้องทำการตรวจสอบรกน้อยนะครับ รกน้อยนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน2แบบหรือว่า2ชนิดนั่นเองครับชนิดแรกนะครับคือชนิดที่มีเลือดมาเลี้ยงนะครับคือ placenta succenturiata นะครับผมชนิดที่2นะครับคือชนิดที่ไม่มีเลือดมาเลี้ยงนะครับผม placenta spurium นะครับผมต่อมานะครับเราก็จะให้น้องๆนะครับสังเกตบริเวณขอบรกนะครับผม chorionic plate นะครับผมก็จะเป็นลักษณะ สีขาวนะครับผมบริเวณขอบรกนะครับ ครับต่อมานะครับจะเป็นการตรวจเยื่อหุ้มทารกนะครับโดยเราจะยกเยื่อหุ้มทารกขึ้นมาแบบนี้นะครับผมโดยจะให้เยื่อหุ้มเนี่ยถ่วงลงด้านล่างนะครับเพื่อเราจะได้ดูความสมดุลของเยื่อหุ้ม กับทารกนะครับว่ามีความสัมพันธ์กันหรือไม่นะครับเราก็จะดูรอยแตกบริเวณขอบถุงนะครับผมถ้าปกตินะครับจะไม่น้อยกว่า7เซนติเมตรนะครับน้องๆแต่ถ้าน้อยกว่า7เซนติเมตรนะครับอาจจะมี รกเกาะต่ำนะครับผมนี่ เราก็จะดูลักษณะนี้นะครับถ้าน้องๆขึ้นวอร์ดไปเนี่ยให้น้องๆสังเกตดูนะครับผม อีกอย่างคือพี่จะบอกว่าด้านนี้นะครับน้องๆรู้ไหมว่าเรียกว่าอะไร amnion นะครับคือด้าน เยื่อหุ้มรกทางด้านทารกนะครับหรือว่าด้านลูกนะครับจะมีลักษณะเทามันใส ขาดยากหรือว่าเหนียวนั่นเองนะครับส่วนรกทางด้านแม่นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเราจะเรียกว่า chorion นะครับผม chorion นะครับก็จะมีความบางนะครับผมเปื่อยยุ่ยฉีกง่ายนะครับผม ครับต่อมานะครับก็จะเป็นการตรวจรกทางด้านแม่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับรกทางด้านแม่อันนี้คือไม่ใช่ถุงพลาสติกนะครับน้องๆจำไว้ดีๆนะว่ารกทางด้านแม่เนี่ยเขาเรียกว่า chorion นะครับจะเป็น ลักษณะเปื่อยๆฉีกง่ายนะครับผม ก็จะแบบว่าเวลาโดนเนี่ยก็อาจจะเปื่อยฉีกง่ายน้องๆต้องระมัดระวังนะครับผมรกด้านแม่นะครับซึ่งเราจะเรียกว่า marginal surface นะครับผม คนที่จะตรวจรกนะครับผมจะต้องฉีกรกออกนะครับผมเพื่อดูเนื้อรกนะครับเนื้อรกนะครับคือบริเวณนี้แดงๆกลมๆตรงนี้นะครับที่น้องๆเห็นนะครับจะเรียกว่า cotyledon นะครับปกตินะครับจะอยู่ที่
2 2815-20 ก้อนนะครับผมให้น้องๆลองสังเกตดูนะครับเวลาขึ้นวอร์ด จากนั้นนะครับจะแยก กันนะครับเนื้อรกนะครับก็จะมีลักษณะสีแดงนะครับคล้ายเปลือกลิ้นจี่นะครับน้องๆถ้ามีการแหว่งหรือหายของเนื้อเยื่อนะครับหรือว่า cotyledon นะครับผิวนะครับก็จะไม่เรียบนั่นเองนะครับ ครับต่อไปนะครับเราก็จะมาตรวจบริเวณเนื้อเยื่อของรกด้านแม่กันนะครับผมที่เราตรวจนะครับก็จะมีหินปูนหรือว่าแคลเซียมนะครับผมลักษณะนะครับจะกระจายออกนะครับเป็นสีขาวนะครับบริเวณเนื้อรกหรือว่า รกนะครับผมในรายที่ ในลักษณะเนี่ยครับที่มีลักษณะสีขาวกระจายอยู่ทั่วนะครับผม อาจจะเกิดในรายที่ คลอดเกินกำหนดนั่นเองนะครับหรือแม่เนี่ยมีความดันโลหิตสูงนะครับ เป็นโรคเบาหวานนะครับหรือว่าคุณแม่นะครับที่ขณะตั้งครรภ์เนี่ยสูบบุหรี่เป็นจำนวนมากนั่นเองครับก็จะเป็นลักษณะสีขาวๆแบบนี้นะครับกระจายอยู่ทั่วเนื้อรกนั่นเองนะครับผม ครับทั้งหมดนะครับก็คือการสาธิตและการอธิบายเกี่ยวกับการทำคลอดในระยะที่3หรือว่าการคลอดรกและการตรวจรกนะครับผมต่อไปนะครับก็จะมีแบบทดสอบนะครับให้น้องๆลองทำนะครับ3ข้อด้วยกันนะครับพี่เชื่อว่านะครับถ้าน้องๆคนไหนนะครับที่ตั้งใจดูวิดีโอนี้นะครับผมก็สามารถทำแบบทดสอบนี้ได้แน่นอนครับผม